นี่คนซ้ายนะครับ
ครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วย สำหรับบีม ปภังกร ฤกษ์เฉลิมพจน์นะครับจากไปวัย ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น จากอาการหัวใจล้มเหลว ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตทางสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยได้ชันสูตรผลออกมา บอกว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลวครับ โดยบรรยากาศภายในงานนะครับก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าสำหรับพิธีรดน้ำศพของบีมวันนี้นะฮะ ยี่สิบสี่ มีนาคมตอน สี่โมงครึ่งที่ผ่านมา ศาลาสี่ วัดเทพลีลาก็มีครอบครัวญาติและก็เพื่อนสนิทมาร่วมไว้อาลัยกันมากมายครับเช่นมาย ลภัสลันนะฮะแล้วก็ยังมีหม่อมเอมอรรถพลมารีน่า ศดานันท์ ก้าวจิรายุมากับคุณแม่เพื่อนนักแสดงจากซีรีส์เรื่องเคว้งรวมถึงนักแสดงจากซีรีส์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ด้วยก็มีการเปิดใจกันหลังจากที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ก็ก็บอกน้องว่า ก็น้องน้องน้องไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะทั้งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยดูแลต่อเองก็ไม่อยากให้น้องไปแบบแบบมีห่วง
อืมอย่างตัวมายเองกับกับบีมค่อนข้างที่จะแบบสนิทกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นแบบเรา ร้องไห้ตลอดเลยเรามีอะไร
คือ คือตั้งแต่ตั้งแต่เราเล่นน้องใหม่กันมาเราก็เป็นรุ่นแรกๆที่เรา เราอยู่ด้วยกันมาเป็นเป็นสิบปีทุกวันนี้ถึงมันมันจะไม่มีน้องใหม่แล้วแต่ว่า เราก็ยังยังยังติดต่อกันยังพยายามแบบนัดเจอกันอยู่เมื่อวันซืนยังไลฟ์ story เดียวกันหมดสี่คนอยู่เลยส่งคลิป ส่งคลิปที่แบบ คลิปตลกที่มันแบบชอบส่งกันมาอยู่เลยก็เสียดายที่น้องน้องยังไม่ได้เห็นนะคะเมื่อเมื่อคืนก็ได้คุยกับพี่โมดเพราะพี่โมดนี้น่าจะเป็นคนที่แบบ ในกลุ่มได้เจอน้องบีมเป็นคนสุดท้ายเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วพี่โมดเขาก็บอกว่า น้องก็ มานั่งร้องไห้ ร้องไห้กับพี่โมดร้องไห้ด้วยความ ความภูมิใจความสะใจว่าแบบเอ้ยน้องมันตั้งใจมากถ้ำหลวงที่ที่น้องเพิ่งถ่ายเสร็จไป น้องบอกตั้งแต่ทำงานมาน้อง คืออันนี้เป็นผลงานที่น้องเขาภูมิใจที่สุดแล้วน้องเขาคิดว่าน้องเขาทำได้ดีที่สุด คือหนูแค่เสียดายที่น้องเขาไม่ได้มาเห็นวันนั้นที่แบบ ที่ทุกๆคน ได้เห็นความสำเร็จของน้อง
บีมนี่ถือว่าเป็นเด็กน้องใหม่ที่ อายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ มีนิสัยร่าเริงนะครับ ตั้งใจทำงานเต็มที่เป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคน ก็อยากจะฝากบอกน้องครับว่า ว่า ดีใจที่เราได้เจอกันแล้วก็ดีใจที่ได้รู้จัก แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง พี่ๆทุกคนก็ จะไม่ลืมบีมแน่นอน นะครับ ทุกคนจะเก็บบีมไว้ อยู่ในความทรงจำอยู่ในใจของเราทุกคนครับ ยังไงผมก็ฝากผลงานของน้องทุกผลงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่รักน้องนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ เป็นแฟนคลับน้อง นะครับ ก็ เราก็ดีใจแทนน้องขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับ
โดยกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพบีม ปภังกรนะครับศาลาสี่ วัดเทพลีลา วันนี้นะครับจนถึง ยี่สิบแปด มีนาคมเวลา สิบแปด นาฬิกาแล้วจะมีพิธีฌาปนกิจนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เวลา สิบหก นาฬิกาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังกันดีกว่านะครับสำหรับโรคที่เราจะได้ยินกันช่วงหลังเนี่ยบ่อยๆคือโรคไหลตาย นะโรคนี้คือทางการแพทย์เนี่ยเรียกภาวะนี้ว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันก็เป็นหนึ่งโรคครับที่พบบ่อยซึ่งความน่ากลัวของโรคนี้ คือการเสียชีวิต จะเป็นแบบกระทันหัน ที่ผู้เสียชีวิตไม่มีโอกาสรู้ตัวมาก่อนเลยเช่นเดียวกับบีมเนี่ยแหละครับ โดยล่าสุดนี้นะครับศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับหลังจากที่ได้เห็นข่าวการสูญเสียเกี่ยวกับโรคไหลตายเนี่ยนะฮะเขาบอกแบบนี้ บอกว่าความสำคัญ ของภาวะไหลตายซึ่งพบบ่อยในคนเอเชียนะโดยเฉพาะผู้ชายอายุน้อยสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งคือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะร้ายแรง ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากโรคพันธุกรรมด้วยมีการกลายพันธุ์ของยีนหลายชนิดซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถให้การวินิจฉัย ได้ด้วย next generation sequencing นะฮะการทำ molecular autopsy นะฮะช่วยหาสาเหตุการเสียชีวิต และค้นหาสมาชิกครอบครัวที่เสี่ยงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นได้ด้วย ซึ่งจากข้อมูลการศึกษาคนไทยที่ไหลตายนะครับการชันสูตรศพเนี่ย พบว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ยีนก่อโรคไหลตายมีหลายยีน แล้วเขาบอกว่าการศึกษาเนี่ยสามารถค้นพบได้เนี่ย มากถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะ นอกจากภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วเนี่ยก็มีโรคพันธุกรรมอื่นๆที่ทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้หรือว่าเสียชีวิตเฉียบพลันแบบนี้ได้ เช่น ลิ่มเลือดอุดตันในปอด เส้นเลือดหัวใจอุดตันซึ่งการตรวจศพเนี่ยก็จะสามารถบอกได้ครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ